ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะคะ จะมี2ตัวแต่ตัวนี้จะเป็นตัวสูตรดั้งเดิมนะคะ มาให้ลูกค้าดูก่อนนะคะลุงเพิ่งไปถอยมาวันนี้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้ถามกันเข้ามาเยอะมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใครๆนะคะ ก็อยากที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ วิตามินซีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ซื้อไปนะคะ ดูแลร่างกายนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินซีนะคะ
นี่นะคะ
ชื่อของเขาก็คือ Actijuice นะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวลุงจะแกะให้ดูนะคะ 1 กล่องนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 20 ซองนะคะ ทุกคน จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ นะคะ ชงกับน้ำแบบไหนนะคะ ก็คือชงกับน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นก็ได้นะคะ แต่ลุงจะเลือกเป็นน้ำเย็นนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่น้ำเย็นจัดนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวลุงจะชงให้ดูนะคะ ชงง่ายละลายไวแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ
นี่เลยนะ
ชงไปเลยนะคะ ตอนนี้สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือดูแลร่างกายนะคะ ให้แข็งแรงที่สุดเท่าที่จะแข็งแรงได้นะคะ ทุกคนนี่ เป็นไงคะ ออกเป็นสีส้มๆเลยเนาะน่าทานไหม ก็ละลายเร็วอยู่นะนี่เลยนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะแบบว่า ละลายเร็วละลายง่าย ลุงบอกเลยว่าใครที่แบบว่าชอบทานน้ำส้มนะ อยากทานแล้ววิตามินซีสูง ทานแล้วดูดซึมเลยนะคะ ลุงแนะนำเป็นตัวนี้นะจ๊ะทุกคน ตัวนี้ซื้อไปดูแลร่างกายกันได้นะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินซีทานแล้วปลอดภัยนะคะ ทานแล้วปลอดภัยนะคะ ไม่ตกค้างนะคะ เพราะวิตามินซี เมื่อทานเข้าไปแล้วนะคะ ร่างกายดูดซึมเพียงพอแล้ว แล้วส่วนที่เกินเขาก็ขับออกค่ะ ขับออกทางไหน ขับออกทางปัสสาวะนะคะ หรือเหงื่อเรานะคะ ทุกคนนี่เลย เดี๋ยวลุงดมกลิ่น กลิ่นก็จะออกส้มๆนะคะ น่าทานนะ เดี๋ยวลุงทานให้ดู อร่อยอ่ะ ก็ส้มเลยแหละ หวานๆนะคะ ออกเปรี้ยวๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นวิตามินซีเนาะ เจ้าตัววิตามินซีนะคะ ไม่ใช่ว่าของเราจะมีวิตามินซีอย่างเดียวนะคะ ในนี้ของเราก็ยังมีนะคะ วิตามิน B1 B2 B6 นะคะ B12 สูงอีกด้วยนะคะแค่วันละ1ซองเท่านั้นนะคะ
ทานเพียง
ตัวนี้ทานแค่วันละ1ซองก็เพียงพอแล้วค่ะ ตัวนี้จะ 80 กิโลแคลอรี่ต่อ1ซองนะคะ ของเขาจะใช้อะไรนะ น้ำตาลฟรุกโตสค่ะทุกคน ตัวนี้อร่อยค่ะ หอมอร่อย ออกเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ทานแบบอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ลุงแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะทุกคน นี่ วิตามินซีสูงมากนะคะวิตามินซีเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ
นะคะ
ว่าเขาจะช่วยในเรื่องป้องกันหวัดค่ะทุกคน ไม่ให้เราเป็นหวัดง่าย ไม่ป่วยบ่อยนะคะ นี่เลยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ราคา1กล่อง 460 บาทนะคะ ตัวนี้มี 20 ซองนะคะ แล้วอร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ